วันนี้เกษตรนักดนตรีนะครับ ผม Jumbo Lamduan ลาติโก้นะครับ ก็อยากจะมานำเสนอ อวิธีการหนึ่ง คือ มันเป็นเรื่อง mindset นะฮะมันเป็นเรื่องของ mindset คือ ความคิดระบบความคิด เราบางเรื่อง เราใช้วิธีการแก้ไขปัญหา โดยที่ไม่ได้ อิงถึงเหตุผลที่ชัดเจนหรือถูกต้องเท่าที่ควร บางครั้งเราก็ใช้ เอาที่เราสะดวก หรือเอาที่เราพอใจนั่นแหละหรือที่เราเรียกว่าเอาที่เราพอใจนะฮะ ถ้าเรามองถึงเรื่องของหญ้าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ระดับชาติเลยนะฮะเนี่ยหญ้าเนี่ยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าหญ้าเนี่ยนะที่อยู่ในมือผมเนี่ย เอ่อ มันไร้ค่า นะฮะในความจริงมันมันมันเป็นสิ่งที่ เราต้องมามองลึกกว่านั้นนะถ้าเรามองทั่วๆไปคือมันไร้ค่ามันไม่มีประโยชน์มันเป็นสิ่งที่สร้างปัญหาให้กับเกษตรกรหรือการทำการเกษตรอย่างมากแล้วเราก็ต้องใช้ต้นทุนมหาศาลที่จะกำจัดมันแล้วก็กำจัดไม่หมดมีหนำซ้ำใช้ยาฆ่าหญ้านะฮะ มากำจัดมันก็ยังไม่สำเร็จอีก นะครับ คนที่ถูกกำจัดจริงๆแล้วคือเราไม่ใช่หญ้านะครับผมขอเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่คือต่อไปนี้เราจะมองหญ้า เป็นมิตรเป็นเพื่อนเป็น คือ คือเหมือนเรายังไงฆ่ามันไม่ตายแล้วมาเป็นเพื่อนกันดีกว่าอ่า mindset เรื่องแรกคือ mindset เปลี่ยนหญ้าเป็นมิตรไม่ใช่ศัตรูต่อไปนี้เราจะไม่ใช้คำว่าหญ้าคือศัตรูพืชแล้วเรามามองกันละเอียดอีกนิดนึงครับว่าหญ้าคืออะไร ถ้าเรามองแล้วนี่เป็นต้นอย่างเงี้ยเรามองนึกถึงอะไรฮะ ข้าวใช่ไหมหญ้ากับข้าวเนี่ยเป็นพืชชนิดเดียวกันนะอยู่ในตระกูลเดียวกันนั่นคือใบเลี้ยงเดี่ยวทั้งคู่นะครับข้าวก็คือหญ้าเนี่ยแหละนะว่าไปแล้วมันก็คืออยู่ในตระกูลเดียวกันแต่เพียงแต่ว่า ข้าวมีมูลค่าคือมีรวงให้เรากินได้แต่หญ้ามันไม่มีนะครับแต่เรายังไม่ได้ศึกษาให้ละเอียดถ่องแท้อย่างบางอย่างเนี่ยอย่างต้นใต้ใบนี่ก็เป็นสมุนไพรนะนะฮะหลายอย่างนะครับหญ้าบางชนิดอย่างหญ้าแห้วหมูนะครับก็เป็นสมุนไพรเช่นกัน ตอนนี้พอมาดูมูลค่ามันมันคืออะไรผมมองลึกไปกว่านั้นอีกนั่นก็คือ นี่มันคืออินทรีย์วัตถุนะผมมองมันคืออินทรีย์วัตถุ อ่า มันเป็น organic material นะครับ organic material คือมันเป็น สารตั้งต้นเนี่ยหรือวัตถุตั้งต้นอินทรีย์วัตถุตั้งต้นที่จะเอาไปทำปุ๋ยได้เรามองแบบนี้ครับ รำ รำถ้าเราไปซื้อรำเนี่ยเพื่อมาปลูกพืชเนี่ยมันกิโลละประมาณเก้าบาท เก้าบาทนะฮะเก้าบาท ซึ่งมันในรำมีอะไรล่ะมีแร่ธาตุสารอาหารมันเป็นออร์แกนิกเหมือนกันอ่า organic อ่า material เหมือนกันนะครับ organic material เหมือนกันเหมือนกับหญ้าเลยเพียงแต่ว่ารำอาจจะมีเรื่องของอ่าน้ำมันเยอะหน่อยแต่จริงๆหญ้าก็มีไขมันหญ้าก็มีไขมันหญ้ามีโปรตีนหญ้ามีฟอสฟอรัสโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็ไนโตรเจนพูดง่ายๆว่าองค์ประกอบของหญ้าทั้งหมดเนี่ยก็มีสาร สารเขาเรียกอะไรนะอินทรีย์เคมีนะครับซึ่งเป็นอาหารเช่นเดียวกับลำไม่ต่างกันนะปริมาณอาจจะมี สัดส่วนที่ไม่เหมือนกันสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็แล้วแต่ออร์แกนิกที่เป็นพื้นฐานพวกนี้หรือเคมีอินทรีย์ที่เป็นพื้นฐานพวกนี้มันมีเท่ากันนะฮะหมายความว่าชนิดนะมีเหมือนเหมือนกันบางเผลออาจจะมีอะไรบางอย่างสารอะไรบางอย่างที่มากกว่าด้วยซ้ำไป แต่เราก็ไปซื้อลำครับกิโลละเก้าบาทเพื่อมา ผสมกับดินแล้วก็ปลูกอยู่ดีนะฮะกิโลละเก้าบาทแต่เราตัดหญ้าทิ้งเผาบ้างทำลายบ้างฉีดยาฆ่าหญ้าบ้างมูลค่าในการทำลายล้าง สิ่งที่เราทำลายมันเนี่ยมันมากกว่า มากกว่า ปลูกพืชด้วยซ้ำไปนะฮะ <laughs> อ่ะเมล็ดพืชอะซองละยี่สิบบาทแต่ยาฆ่าหญ้าเนี่ยล่อกันเป็นพันนะฮะขวดหนึ่งนะครับดูสิครับว่า เออนะฮะแล้วผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเยอะแยะไปหมดอย่างเช่นสารเคมีที่ทำให้เราเกิดผิดปกติภายในร่างกายนะครับสารตกค้างต่างๆมากมายเรามาเปลี่ยนวิธีคิดว่าหญ้าคือ organic material ที่ซึ่งเราจะเอาไปทำปุ๋ยหมักนะฮะวันนี้ผม ถอนถอนด้วยมือเนี่ยในพื้นที่ประมาณ สองคูณสองตารางตารางเมตรเรามาดูว่าเราได้หญ้ากี่กิโล ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเราได้สี่กิโลครึ่งหักไอตัวถังไปครึ่งกิโลคือสี่กิโล สี่กิโลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือสี่กิโลของมูลค่านะครับ organic อ่า material เนี่ยซึ่งเราไปทำปุ๋ยหมักนะครับเป็น base ที่ไปทำปุ๋ยหมักหมักกับขี้วัวผสม จุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับเพื่อการช่วยในการย่อยสลายหรือจะเป็นจุลินทรีย์ในขี้ไส้เดือนก็ได้นะฮะเราจะลดมัน ทุกวันเช้าเย็นแล้วก็ ปิดคลุมนะฮะให้มันมีความมืดนะครับพวกนี้ไม่ชอบแสงสว่างสักเท่าไหร่แล้วก็ให้มันมีความชื้นพวกนี้จะถูกย่อยสลายโดย จุลินทรีย์นะครับที่เราเลี้ยงเอาไว้นะครับนั่นก็คือ artificial นะครับจุลินทรีย์ที่มัน มีมีผลในเชิงบวกนะครับกับสิ่งแวดล้อมเราก็จะหมักมัน นะครับเป็นไม่ได้หมักกับน้ำนะคือวางไว้แล้วก็ทับถมไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆนะวันนี้ผมก็จะทำหนึ่งชั้นแล้วขี้วัวใส่แล้วก็ฉีดสเปรย์นะครับด้วย สารที่เราบอกเอาไว้นะครับว่าเราเตรียมเอาไว้นะฮะ ก็ก็คือน้ำหมักที่เรามีนี่แหละเราใช้ทีเดียวเราใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับอันนี้จะใช้เวลาประมาณสามเดือนในการย่อยสลายขึ้นอยู่กับ คุณภาพของจุลินทรีย์ของเราถ้ามันมันมันทำงานได้ดีนะครับได้ออกซิเจนเต็มที่เราจะไม่ เราจะทำเป็นชั้นสูงๆนะครับ เป็นเป็นแบบวิธีการคือทำชั้นสูงๆแล้วก็ค่อยๆโกยเอาข้างล่างมาใช้ค่อยๆโกยเอาข้างล่างมาใช้เรื่อยๆมันจะทับถมไปเรื่อยๆนะฮะเราจะหามุมมุมหนึ่งนะครับซึ่ง จะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์เราจะมีการตัดหญ้านะทีนี้เรากลับมามองตอนนี้สี่กิโลถ้าคิดเป็นลำก็คือลำโลละเก้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า สาม ยี่เก้า สี่ นะเก้า สี่ สาม สอง เดี๋ยวนะ เก้า เก้า ห้า สี่ ห้า อ๋อ เอาเป็นว่า สี่สิบห้าบาทแล้วกันนะ ประมาณ สี่สิบห้าบาท อ่า สี่สิบห้าบาท ประมาณ สี่ห้า กิโล อ่า หักไป เก้า เก้า บาท ก็ สามสิบหก เออ สามสิบหก เก้า สี่ สาม สาม หก เออ สามสิบหก นะฮะ คุณลองคิดดูดิ สามสิบหก บาท ใช้เวลาทำงานแค่ ครึ่งชั่วโมง สามสิบหก บาท เราได้หญ้ามาขนาดนี้ สามสิบหก บาท ครึ่งชั่วโมง ถ้าเราทำงาน เอ่อ เต็มที่เลย ห้า ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง เราจะได้เงินกลับมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราไม่ต้องทำเยอะ เราทำเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำเกษตรเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับ ผม confirm ว่า ทุกอย่างที่เราทำมันจะได้เงินกลับมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันกับไอเดีย เดี๋ยวผมจะทดลองดูนะว่ามันสำเร็จหรือเปล่า ถ้าผมทำ อ่า ปุ๋ยที่เกิดหญ้าจากหญ้าได้เนี่ยสำเร็จ ผมก็ถือว่าก็โอเคแล้วนะครับ เราจะได้ save ต้นทุนในการ อ่า ซื้อปุ๋ยที่เอามาใช้อีกนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ